คดีปล้นค่ะปล้นบ้านชาวจีนกวาดทรัพย์สินไปกว่า
อืม
สิบ ล้านบาทที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ
โอ้โฮ เงินสด ๆนะอืมครับ เกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์นี้นะคะอยู่ที่หมู่บ้านสยามรอยัลวิวนั่นเองเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเลยนะคะเป็นบ้านหรูอยู่บนพื้นที่เนินเขาเลยค่ะหลังนี้
โอ้ ครับ
มูลค่าหลังละไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาทค่ะคุณพ่อคะ
อืมครับ
คนร้าย ห้า คนใช้อาวุธปืนนะคะเข้าไปจี้บังคับแล้วก็ขู่เอาเงินในตู้เซฟ
อื ม
ก่อนจะหลบหนีออกไปล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเบื้องต้นนะคะก็ได้ไปสอบถามนายซูชิฮงอายุ
ครับ
สามสิบแปด ปี และก็นายซูหลงชางนะคะอายุ สามสิบเอ็ดปีเป็นสัญชาติจีนนะคะที่อยู่ในบ้านพักหลังนี้ก็เล่าผ่านล่ามว่าตัวตัวเขาเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วก็ถูกคนร้าย
เออครับ โอ้ โอ้ๆ
เข้ามาจับมัดมือมัดเท้าเลยแล้วก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยจี้บังคับหรือค้นข้าวของในห้องแล้วก็งัดตู้เซฟแล้วก็บังคับให้ตัวเองเนี่ยไปเปิดตู้เซฟกวาดเงินไปรวมมูลค่าทั้งหมดกว่า
อื ม ครับ
สิบ ล้านบาทนะคะแล้วคนร้ายเนี่ยก็หนีออกไปทางหลังบ้านค่ะหลังจากนั้นคนขับรถของนายซูชิฮงเนี่ยกลับมาที่บ้านพอดีก็เลยรีบแจ้งรปภของหมู่บ้านแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
อ้อครับ
ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะคุณพ่อ
โอ
โดยตอ้นนี้เนี่ยได้ให้เจ้าหน้าที่วิทยาการเวรเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วแล้วก็เก็บหลักฐานเบื้องต้นแล้วลายนิ้วมือตางๆนะคะมารวบรวมหลักฐานไว้กล้องวงจรปิดมีหรือเปล่าล่ะโอ้โหบ้านหรูขนาดนี้มีค่ะคุณพ่อแต่ไม่ได้ใช้งานมาหลายปีแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเช็คได้หรือเปล่านะคะก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเชื่อได้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจะรีบตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
อื่ ม เออครับ แต่ อ้าว ครับ เออ เออครับเนี่ยนะบ้านหรูแล้วก็มีเงินตั้งสิบ
อืม
ล้าน ถามว่าคนร้ายรู้ได้อย่างไร
ใช่
คนสัญชาติจีนกันด้วยกันหรือเปล่า
อืม
และถ้าเป็นคนไทยนะครับเนี่ย คนไทยรู้ได้อย่างไรนะครับรปภ.หมู่บ้านก็ดีนะครับก็เยอะด้วย
ค่ะ อืม
อ้าว นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดต่อกันเลยละครับ